ต่อไปนะคะ การบันทึกบัญชีโดยวิธี net sale หรือบันทึกด้วยยอดขายสุทธิ ครั้งก่อนเราเรียนวิธีด้วยการขายด้วยการบันทึกยอดขายด้วยขั้นต้นนะคะ หรือว่า gross sale แต่ตอนนี้เราจะเรียนแบบ net sale ข้อแตกต่าง gross กับ net นะคะ คือรายการค้าที่เกิดขึ้นก่อนรายงานการฝากขาย หนึ่ง เมื่อได้รับรายงานการฝากขายด้วยยอดสุทธิ บันทึกต่างกันนะคะ ไปดูตัวอย่าง ไปดู การบันทึกด้วยยอดขายขั้นต้นหรือว่า gross sale เมื่อรับรายงานการฝากขาย พร้อมส่งเงินสดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ต่อเนื่องและสิ้นงวดบันทึกเหมือนกันนะคะ คือเดบิตเงินสด ฝากขายค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในวงเล็บ ด้านผู้รับฝากและเครดิตขายด้วยการฝากขาย ส่วนด้าน net sale จะบันทึกแค่เดบิตเงินสด เครดิตขายด้วยการฝากขายแค่นี้นะคะ สอง รับรายงานการฝากขายโดยไม่รับเงิน เดบิตลูกหนี้ผู้รับฝาก เดบิตฝากขาย ขีดค่าใช้จ่าย และเดบิตค่าใช้จ่ายต่างๆ ด้านผู้รับฝาก เครดิตขายโดยการฝากขายนะคะ ส่วนการบันทึกด้วยยอดขายสุทธิจะบันทึกแค่เดบิตลูกหนี้ ผู้รับฝากขาย เครดิตขายโดยการฝากขาย มักจะมีแค่นี้นะคะ นี่คือข้อแตกต่าง ต่อไป อันนี้นะคะ อาจารย์จะขอไม่ยกตัวอย่างนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างแค่ตรงการรายงานการฝากขายแค่นั้นนะคะ ไปดู หน้า เก้าสิบ หน้า เก้าสิบ เงินล่วงหน้าและเงินทดลองจ่าย เงินล่วงหน้าคืออะไร เงินล่วงหน้าคือ เงินมัดจำ เงินล่วงหน้าคือเงินมัดจำ เขาบอกว่า ในกรณีที่ผู้รับฝากได้รับสินค้าฝากขายแล้ว แต่ยังขายไม่ได้ ผู้รับฝากขาย ผู้รับฝากขายอาจส่งเงินสดเป็นค่ามัดจำจำนวนหนึ่งเป็นการล่วงหน้า ผู้ฝากขายจะตั้งผู้รับฝากขายเป็นเจ้าหนี้แต่บันทึกไว้ในบัญชีลูกหนี้ ผู้รับฝากขายทางด้านเครดิตหรือบัญชีเงินรับล่วงหน้า ชื่อผู้รับฝากขาย เงินล่วงหน้านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเงินมัดจำ หลังจากส่งการรายงานการฝากขาย เขาจะนำเงินล่วงหน้านี้มาหักออกจากเงินสดที่ส่งคืน หักออกจากเงินสดที่ส่งคืนนะคะ ไปดูการบันทึกบัญชี วันที่รับเงินล่วงหน้าจากผู้รับฝาก ผู้รับฝากคืออะไร เรานะคะ เอ้ย ขออภัย ผู้รับฝากคือร้านค้า ร้านค้าส่งเงินไปให้เรา เราที่เป็นคนฝากขาย ผู้รับฝากจะส่งเงินมาเพื่อเป็นค่ามัดจำว่า ของที่ส่งไปขายได้แน่นอน แต่จะขอส่งเงินไปก่อน ล่วงหน้าเพื่อให้ความมั่นใจแก่บริษัทหรืออะไรต่างๆนะคะ วิธีต่อเนื่องและสิ้นงวดบันทึกเหมือนกันโดยเดบิตเงินสด เครดิตเงินล่วงหน้าหรือลูกหนี้ผู้รับฝากขายนะคะ ต่อไป วันที่รับรายงานการฝากขายพร้อมส่งเงินสดที่เหลือจากการขายหลังหักค่าใช้จ่ายและค่านายหน้าแล้ว เดบิตเงินสด เดบิตเงินล่วงหน้าหรือลูกหนี้ เดบิตฝากขายค่าใช้จ่าย เดบิตค่าใช้จ่ายต่างๆด้านผู้รับฝากขาย และเครดิตขายโดยการฝากขาย จะเหมือนกับวิธี Gross Sales เลย หรือเป็นการรายงานแบบพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ โดยการเพิ่มเงินล่วงหน้ามา ด้านเดบิตนะคะ ต่อไปเงินทดลองจ่าย เงินทดลองจ่าย หรือเงินสำรองจ่าย เงินนี้นะคะ มีลักษณะเป็นสินทรัพย์ เสมือนเป็นบัญชีลูกหนี้ ผู้ฝากขายจะบันทึกไว้ด้านเดบิต ไปดูการบันทึกบัญชีเลย ต่อเนื่องและสิ้นงวดบันทึกเหมือนกันนะคะ โดยเดบิตเงินทดลองจ่าย ลูกหนี้รับฝากขาย เครดิตเงินสดบันทึกเหมือนกัน เงินทดลองจ่ายหรือเงินสำรองจ่ายนะคะ โดยการที่บริษัทส่งเงินกลับไปให้ร้านที่รับฝากขายหรือร้านค้า เพื่อเป็นเงินสำรองจ่ายออกไปก่อน ประมาณนี้นะคะ ต่อไป วันที่รับรายงาน ฝากขายพร้อมส่งเงินสดที่เหลือจากการขายหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วและค่านายหน้าแล้ว บันทึกยังไงไปดูเดบิตเงินสด เดบิตฝากขายค่าใช้จ่าย เดบิตค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในวงเล็บด้านผู้รับฝาก เครดิต ขายด้วยการฝากขายและเครดิตเงินทดลองจ่ายหรือลูกหนี้ผู้รับฝากขาย เงินทดลองจ่ายจะอยู่ด้านเครดิตนะคะ ส่วนเงินรับล่วงหน้าจะอยู่ด้านเดบิต ต่างกันแค่นี้เอง คือเงินทดลองและเงินรับล่วงหน้าเนี่ยจะไปเพิ่มเติมตรงการรับรายงาน รายงานการฝากขายนะคะ ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่าง อาจารย์ขออนุญาตข้ามรายการที่เป็นเอ่อการรับฝากจำนวนเงินหรือว่าราคาเครื่องทุนต่างๆนะคะ เราไปดูการเงินทดลองจ่ายเลยบันทึกยังไง เงินล่วงหน้าบันทึกยังไง ไปดูตัวอย่างที่ สองจุดสาม วันที่สอง ร้านนาทีส่งเงินทดลองให้ร้านทะเล สามพันห้าร้อย บาท ร้านนาทีคือบริษัท ร้านทะเล คือร้านค้านะคะ เราไปดูการบันทึกบัญชี วันที่สอง เดบิตเงินทดลองจ่ายร้านทะเล สามพันห้าร้อย เครดิตเงินสด สามพันห้าร้อย ต่อไป เงินล่วงหน้าค่ะ วันที่สิบสอง เงินล่วงร้านทะเลจ่ายเงินล่วงหน้าให้บริษัทนาทีเห็นไหม คำหมายเปลี่ยนแล้วร้านทะเลคือร้านค้าที่เราไปรับฝากเนี่ยจ่ายเงินล่วงหน้าให้บริษัทนาที เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อสักครู่คือร้านนาที ร้านค้าเนี่ยส่งเงินทดลองให้ร้านทะเล ร้านนาที คือบริษัทนะคะ ขออภัยหากว่าโจทย์ โจทย์ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ หัวข้อนี้เขาบอกว่าเป็นบริษัท แต่พอไปการคำนวณเขาบอกเป็นร้าน ขออภัยแทนด้วยนะคะ อ่ะ เราไปดู ร้านทะเลจ่ายเงินล่วงหน้าให้บริษัทนาที หมื่นสอง เดบิตเงินสด หมื่นสอง เครดิตเงินล่วงหน้าร้านทะเล หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อ่ะ บันทึกเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งวิธีต่อเนื่องและสิ้นงวด ไปดูตอนรับรายงาน ร้านทะเลส่งรายงานการฝากขายพร้อมเงินสดหลังหักค่าใช้จ่ายและค่าในหน้าแล้ว แน่นอนว่าเงินล่วงหน้าจะต้องอยู่ด้านเดบิต เงินทดลองจ่ายจะต้องอยู่ด้านเครดิตเสมอ จำดีๆนะ เงินล่วงหน้า และเงินทดลองจ่าย ไปดูความหมายดีๆ เงินล่วงหน้า คือเงินมัดจำ การเขียนไว้ เงินล่วงหน้าคือเงินมัดจำ เงินทดลองจ่าย คือเงินสำรองจ่าย นี่คือความต่าง ปิดบัญชีเหมือนเดิมค่ะ กำไรขาดทุนอยู่ฝั่งไหน ในข้อนี้นะคะ ได้กำไร ปิดบัญชีเหมือนกัน ตอนปิดบัญชีก็ปิดแค่ฝั่งสิ้นงวด ฝั่งต่อเนื่องไม่ต้องไปปิดนะคะ ปิดแค่ฝั่งสิ้นงวดแค่นั้นเอง ไปดู งานนะคะ งานทดลองทำ จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ข้อเดียวนะคะ เขาบอกว่าให้ทำบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปของผู้ฝากและผู้รับ ของผู้ฝากและผู้รับ ในที่นี้ เขาบอกว่าบันทึกสินค้าแบบสิ้นงวดเท่านั้น โดยวิธี Gross Sale คือ ทำแบบตัวอย่างวิธี gross sales วิธีแรกเลยที่เราเรียนกันไปนะคะ แต่ บันทึกแค่แบบสิ้นงวด แบบสิ้นงวดคือไม่ต้องตีตารางแบบนี้ ไม่ต้องตีตารางแบบนี้ ทำแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวค่ะ แบบสิ้นงวด ฝั่งนี้ไม่ต้องทำ คือลงบันทึกบัญชีรายวันปกติเลย เพราะว่าเรามีแค่อย่างเดียวนะคะ ในโจทย์ อาจ